คุณกำลังรับชม Drive Culture ช่องที่รวมทุกความหลงใหลในยานยนต์และถ่ายทอดทุกเรื่องราวของรถยนต์ที่มีจิตวิญญาณ วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถที่ไม่ใช่แค่พาหนะสำหรับครอบครัวธรรมดาธรรมดาแต่มันคือไลฟ์สไตล์บนล้อนี่คือ Mitsubishi Delica D ห้า ปี สองพันยี่สิบหก ที่ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นแต่มาเพื่อเปลี่ยนนิยามของรถครอบครัวอย่างสิ้นเชิง แค่เห็นหน้ารถก็รู้สึกได้ถึงความดุดัน กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมเส้นโครเมียมเฉียบคม ประกบด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์ล้ำสมัยเสริมด้วยไฟส่องสว่างแนวตั้งด้านล่างที่ให้ความรู้สึกเหมือนหุ่นยนต์จากหนังไซไฟ Delica D ห้าไม่ได้สร้างมาเพื่อให้กลมกลืนแต่มันโดดเด่นด้วยดีไซน์ทรงเหลี่ยมที่แฝงไปด้วยความบึกบึน มีการหุ้มกันกระแทกตามขอบต่างๆ ให้ความรู้สึกพร้อมลุยทุกเส้นทาง โดยไม่ละทิ้งความมีสไตล์ เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในเลานอเคลื่อนที่ พื้นที่ภายในกว้างขวางวัสดุคุณภาพสูงให้สัมผัสที่หรูหรา แผงหน้าปัดหุ้มวัสดุนุ่มพร้อมลายตะเข็บเย็บเพิ่มความพรีเมียม หน้าจอกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วแบบลอยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงแบบหลายโซนที่สามารถฟังคำสั่งจากผู้โดยสารแถวหลังได้อีกด้วย เด็กๆสามารถขอเปิดเพลงหรือปรับแอร์เองได้โดยไม่ต้องรบกวนคนขับเลย เบาะสามแถวจุผู้โดยสารได้สูงสุด แปด คนแถวที่ สอง สามารถเลือกระหว่างเบาะกัปตันสุดหรูหรือเบาะยาวแบบมาตรฐานได้ ตัวเบาะปรับเอนได้หมุนได้และเลื่อนหน้าหลังได้เพื่อความสะดวกสูงสุดในการใช้งานทุกวันหรือการเดินทางไกล ช่อง ยู เอส บี ซี ถาดพับสำหรับวางของและไฟ Ambient Light ช่วยสร้างบรรยากาศที่สบายตลอดการเดินทาง ขุมพลังของ Delica D ห้า ปี สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตรให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่นุ่มนวลและต่อเนื่องพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ เอส เอ ดับเบิลยู ซี ที่เป็นจุดเด่นของ Mitsubishi ระบบนี้ปรับตัวตามสภาพถนนได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นหิมะกรวดหรือโคลนคุณสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้จากตัวเลือกที่ให้มา ทั้ง Normal Gravel Snow และ Mud รถจะจัดการส่วนที่เหลือให้เอง ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น พร้อมเพิ่มวัสดุดูดซับเสียงรบกวนรอบห้องโดยสาร ทำให้การขับขี่เงียบและสบายยิ่งกว่าเดิม แม้ในเส้นทางที่ขรุขระพวงมาลัย Power แบบไฮดรอลิกให้ความรู้สึกเบาเมื่อต้องขับในเมือง และมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูงมั่นใจได้ทุกการควบคุม ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Mitsubishi ยกระดับด้วยชุด Mi Pilot Assist ที่มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหลัง ระบบเบรกฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินถนน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่มาพร้อมโหมดช่วยขับขี่ในเส้นทางออฟโรด ฟีเจอร์ที่โดดเด่นอีกอย่างคือระบบตรวจจับอาการเหนื่อยล้าของผู้ขับที่จะแจ้งเตือนเมื่อมีพฤติกรรมการขับขี่ที่ไม่ปกติ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง ใช้งานง่ายแม้จะมีเบาะแถวสามกลางอยู่ก็ยังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทางหรือของใช้ต่างๆ เมื่อต้องการพื้นที่มากขึ้นเบาะแถวหลังสามารถพับลงได้เรียบเพื่อบรรทุกจักรยาน เต็นท์หรืออุปกรณ์กีฬาต่างๆ นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของใต้พื้นรถและฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบไม่ต้องใช้มือ แต่สิ่งที่ทำให้ Delica D ห้า โดดเด่นที่สุดคือจิตวิญญาณของมันในยุคที่รถหลายคันพยายามเป็น เอส ยู วี แต่ไม่มีความพร้อม Delica D ห้า กลับเป็นรถที่ทั้งลุยและหรูในเวลาเดียวกัน มันคือรถสำหรับครอบครัวที่อยากได้มากกว่าคำว่า รถครอบครัว มันคือรถสำหรับนักเดินทางผู้รักการผจญภัยและคนที่ไม่อยากเหมือนใคร นี่คือรถที่เกิดมาเพื่อพาครอบครัวของคุณออกไปสัมผัสโลก ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือบนยอดเขา Delica D ห้า ปี สองพันยี่สิบหก พร้อมจะพาคุณไปทุกที่ด้วยความสบายความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกกิโลเมตร ขอบคุณที่รับชม DRIVE CULTURE ถ้าคุณชอบรถที่มีเอกลักษณ์กล้าแตกต่างและพร้อมลุยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดยังไงกับ Mitsubishi Delica D ห้า รุ่นใหม่ล่าสุดนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องราวของรถยนต์ที่มากกว่าคำว่าพาหนะ สวัสดีครับ